Xbox Game Pass ไพ่เด็ดสุดท้ายหรือไม่ที่จะต่อกร PlayStation ตลาดวิดีโอเกมของคนรุ่นใหม่หลายๆคนที่ช่วงอายุ 13 ถึง 20 ปี ณ ช่วงเวลานี้ก็คือกลุ่มเหล่าเกมเมอร์ที่เกิดหลังปีค.ศ. 2000 เป็นต้นมา หรือจะเรียกสั้นๆว่าเป็นคนกลุ่ม Gen Z ที่พวกเขาเหล่านี้ได้เติบโตมาในช่วงอุตสาหกรรมของการเล่นเกมที่เรียกว่าแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็นบนเครื่อง iPhone iPad หรือสมาร์ทโฟนอย่าง Android หรือแม้กระทั่งการเล่นเกมที่หลากหลาย อย่างเช่นบนเครื่อง PC หรือโน้ตบุ๊ก หากมรดกวัฒนธรรมภายในครอบครัว กับการเล่นวิดีโอเกมของกลุ่มเกมเมอร์เหล่านี้ไม่ได้สืบทอดกันต่อมา จากรุ่นพ่อแม่ คือคนกลุ่ม Generation Gen Y ที่ได้เติบโตมากับอุตสาหกรรมวิดีโอเกมที่บูมสุดขีดกับฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลจากทางประเทศญี่ปุ่น นั่นคือทาง Nintendo Sega หรือจะเป็นทาง Sony แต่ในยุคนั้นก็มีผู้แข่งขันหน้าใหม่ที่เข้ามาในวงการ จะบอกว่าเขาคือผู้สร้างเครื่องไม้เครื่องมือที่ support หรือเป็นผู้ช่วยทางด้านซอฟต์แวร์ ที่เหล่าผู้สร้างพัฒนาตัวเกมในฝั่งคอนโซลอาจจะต้องหยิบนำไปใช้กับการสร้างตัวเกมต่างๆ เหล่านั้นขึ้นมา ของทางฝั่ง Microsoft ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังกับตัวโปรเจกต์เกมมากมายทั้งหลาย ไม่มากก็น้อย และนั่นก็คือ Microsoft เองที่ได้เป็นผู้เล่นหน้าใหม่ ในฐานะผู้พัฒนาในวงการวิดีโอเกมฝั่งคอนโซลด้วย กับการออกเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ชื่อว่า Xbox ถึงมันจะไม่ได้รับความนิยมที่สูงมาก หากเทียบกับเครื่องเล่นเกมคอนโซลจากทางประเทศญี่ปุ่น อย่าง Nintendo หรือ Sony แต่เหมือนทาง Microsoft กำลังเล็งเห็นถึงอะไรบางอย่างกับตลาดวิดีโอเกมของฝั่งคอนโซล ที่มองแล้วว่ามันคือตลาดที่ไม่ใช่มีไว้แค่สร้างความบันเทิงได้เพียงเท่านั้น แต่มันสามารถใส่วัฒนธรรม หรือแนวความคิดต่างๆ ของผู้สร้างเกมเหล่านั้นเข้ามา เพื่อที่จะให้เหล่าผู้เล่น หรือเกมเมอร์คอยตาม และสามารถซึมซับได้อย่างง่าย ชนิดหนึ่งนะครับ เหมือนกับสื่อความบันเทิง เช่นวงการภาพยนตร์ ที่มันมีความทรงพลังมากเลยทีเดียว กับสื่อบันเทิงชนิดนี้ ก็อย่างเช่นประเทศเกาหลีใต้ที่ได้ทำให้เห็นมาแล้ว ถึงตลาดเครื่องเกมคอนโซลของทางฝั่ง Microsoft จะออกมาทำตลาดไม่ได้สวยงามมากนัก ในหลายๆประเทศ หากเทียบผู้สร้างจากประเทศญี่ปุ่น แต่ Microsoft ก็ยังไม่ได้ถอยทัพ หรือออกจากตลาดเกมคอนโซลให้กับทางผู้สร้างจากประเทศญี่ปุ่นได้แบบง่ายๆ และตลาดที่ยังคอยช่วยเหลือให้ Microsoft นั้นยังพอที่จะมีสัพพละกำลังในวงการวิดีโอเกมคอนโซลได้มาอย่างยาวนาน นั่นก็คือเงินทุนมาจากด้านซอฟต์แวร์ กับในช่วงเวลานี้แทบจะไม่ใช่ปัญหาเลยสำหรับบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกอย่างเช่น Microsoft ใช่ไหมล่ะครับ และเมื่อหันมามองเด็กยุครุ่น Gen Z หรือกลุ่มคนที่มีอายุประมาณ 13 ถึง 20 ปี ในช่วงเวลานี้ พวกเขาก็มาพร้อมตลาดวิดีโอเกมที่อยู่ในรูปแบบยุคของการเล่นเกมแบบออนไลน์ที่เรียกว่าแทบจะสมบูรณ์แล้วนะครับกับตัวโครงสร้างพื้นฐานที่เพียบพร้อมแต่สิ่งที่มันดูค่อนข้างสวนทางกันนะครับนั่นคือเรื่องของตัวคุณภาพกราฟิกในตัวเกมจะบอกเลยว่ามันไม่จำเป็นสำหรับพวกเขาเพราะหัวใจหลักของมันคือสังคมที่ตัวเกมเหล่านั้นได้ออกแบบมาให้ผู้เล่นเองสามารถที่จะออกแบบและสร้างเองได้ก็อย่างเช่นเกม Minecraft และ Roblox ที่ฮิตกันอย่างถล่มทลายกับกลุ่มเกมเมอร์ช่วงวัยนี้และตัวเครื่องเล่นเกมที่จะตอบสนองกลุ่มเกมเมอร์ช่วงอายุเหล่านี้ได้ดีที่สุดนั่นก็คือเครื่อง PC หรือโน้ตบุ๊กนั่นเองที่มันมีตัวระบบปฏิบัติการที่ขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลังจากทาง Microsoft คือระบบปฏิบัติการ Windows ให้ได้ใช้งานและนำเกมเหล่านี้ไปติดตั้งและกลุ่มเกมเมอร์รุ่น Gen Z เหล่านี้เองที่กำลังจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตข้างหน้าในช่วง 5 ถึง 10 ปีนี้พวกเขาก็พร้อมที่จะเติบโตไปกับระบบการเล่นเกมแบบออนไลน์และภาพกราฟิกที่ไม่ต้องหวือหวามากและมันก็ไม่ใช่ตัวเกมที่เล่นเพียงแค่คนคนเดียวเสมอไปแล้วเหมือนกับที่เครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation กำลังสร้างออกมากับตัวเกม Exclusive ต่างๆบนเครื่อง PS5 และล่าสุด Microsoft ก็เริ่มมีการขยับกับการเปิดตลาดบริการ Xbox Game Pass ที่มีผู้ใช้งานนับวันก็เพิ่มขึ้นกับบนทางฝั่ง PC และล่าสุดนี้กับตัวระบบ Xbox Game Pass บนฝั่ง PC ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ได้เปิดทดลองให้ใช้บริการกันแล้วซึ่งก็มีประเทศไทยรวมอยู่ในนั้นด้วยกับค่าบริการเดือนแรกเพียงแค่ 3 บาทเหล่าเกมเมอร์ต่างๆก็จะมีเกมให้พร้อมเล่นหลักร้อยเกมเลยทีเดียวนะครับบนเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลและเหตุการณ์นี้ก็เป็นสิ่งที่บอกว่า Microsoft ได้มีความมั่นใจในระดับหนึ่งที่ได้ใส่ชื่อของประเทศไทยเข้าไปกับการเปิดตลาด Xbox Game Pass บนฝั่ง PC ว่าจะมีฐานกลุ่มผู้เล่นที่ให้ความสนใจที่ไม่น้อยกว่าประเทศอื่นๆของโลกอย่างแน่นอนและ aconztv เชื่อว่าตลาดต่อไปที่ Microsoft ที่เป็นรองคู่แข่งในวงการเดียวกันอยู่พอสมควรนั่นก็คือฝั่งเกมคอนโซลที่มีเครื่องเกม Xbox Series ออกมาทำตลาดอยู่ก็คงจะเริ่มมีศูนย์บริการในประเทศอื่นๆเพิ่มขึ้นตามมาเหมือนกับทางฝั่ง PC อย่างไม่ต้องสงสัยเลยถึงมันจะดูเสี่ยงมากไปหน่อยที่มีเจ้าตลาดอย่าง PlayStation และ Nintendo อยู่เพราะอย่าลืมว่าตัวเงินทุนนั้นมันไม่ใช่ปัญหากับทาง Microsoft แต่เมื่อหันมาดูทางฝั่ง PlayStation เองก็เริ่มที่จะบุกตลาดฝั่ง PC และ Mobile กับกลุ่มเกมเมอร์รุ่นใหม่กับ Gen Z และ Alpha ที่กำลังจะตามมาด้วยในอนาคต ก็เรียกว่ายังไม่ถึงกลางปี 2022 วงการวิดีโอเกมก็ร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้ง เรียกว่างานนี้ฝั่งใดเดินเกมพลาด ก็อาจจะกลับมาสู่ในวงการนี้ได้ยากขึ้นอีกกว่าเดิม ก็เชื่อว่าจะมีโปรโมชั่นราคาดีๆออกมา อย่างแน่นอนในเวลาอันใกล้นี้นะครับ กับทางฝั่ง Microsoft ซึ่งทางฝั่ง PC นั้นก็นำร่องไปก่อนแล้ว ส่วนทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series อาจจะมีการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่อย่างเป็นทางการกับตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยที่มีศักยภาพที่พร้อมหรือจะเป็นรายใหม่ก็เป็นได้ เพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับ Microsoft ที่ได้บุกตลาดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้นแล้วและจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอะไรบ้างกับวงการอุตสาหกรรมนี้ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้ส่วนในครั้งนี้
It's on the table. But Jen need
aconztv ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
You look awesome in there.
I know.
Like <laughs> you belong.
It just feels like home.